สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราสองคนก็มาอยู่กันที่เกาะสมุยค่ะ และในขณะนี้นะคะ ด้านหลังของอุ๋มก็คือ องค์เทพเจ้ากวนอูสำริดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ซึ่งถือได้ว่านะคะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ค่ะ ที่ไม่ว่าใครนะคะที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่เกาะสมุย ก็จะต้องมาไหว้ขอพรท่านอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้วก็ศาลเจ้ากวนอูหน้าค่ายหัวถนนแห่งนี้นะคะ ก็เพิ่งจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการและยิ่งใหญ่ในวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
เอาเป็นว่าภาพบรรยากาศนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปชมกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ภักดีใจสัตย์ซื่อทุกเวลา กวนอูเทพเจ้าทรงคุณธรรม กวนอูผู้ยึดนำสัจจวาจา ซื่อสัตย์ทุ่มเทตลอดมา อยากจะหาใครเทียมเปี่ยมภักดี กวนอู
ศาลเจ้ากวนอูสมุยนะครับ เดิมเรียกว่าศาลเจ้าหน้าค่าย ซึ่งแต่เดิมอยู่ที่บริเวณตลาดหน้าค่ายนะครับ มีประวัติความเป็นมายาวนานมาก คือคนไหหลำได้นำมาตั้งแต่สมัยพ.ศ. 2400 ซึ่งขณะนี้ก็ 158 ปีนะครับ แล้วก็มีประวัติในความบันทึกต่างๆ บริเวณหน้าค่าย ซึ่งคำว่าหน้าค่ายนี่ก็คือค่ายของกองทัพกรุงศรีอยุธยาสมัยโบราณ มาตั้งทัพที่สมุยเป็นกองเสบียงปลูกข้าวในหน้าเมือง และก็มีที่ขังคอกเชลยที่เรียกว่าอ่าวปากคอกนะครับ 2478 ตลาดเปลี่ยนไปก็ได้ย้ายศาลเจ้านี้มาที่ตลาดหัวถนน เกิดตลาดใหม่ที่หัวถนนนะครับ เป็นศาลเจ้าเล็กๆ บริเวณริมถนนใหญ่ แต่เนื่องจากกาลเวลาต่อมาในศาลเจ้าชำรุดทรุดโทรมมากนะครับ เนื่องจากว่าคนจีนรุ่นที่มาเนี่ยก็ล้มหายตายจากไป คนจีนรุ่นใหม่ก็ไปเรียนหนังสือกรุงเทพประกอบกับโรงเรียนจีนที่จะสอนภาษาจีนก็ถูกรัฐบาลสั่งปิดหมดในยุคนั้นนะครับ ก็เป็นเหตุให้วัฒนธรรมของเราขาดสะบั้น และก็ศาลเจ้าก็ทรุดโทรมไม่มีผู้ใดดูแลรักษา
你是这样，好的，好，好，好的，我跟他，跟他，跟他你是这样，我按你这属于我对他，不了解。
วันหนึ่งท่านก็ได้มาให้นิมิตแล้วก็สร้างความฝันว่าจะต้องสร้างศาลเจ้าใหม่ได้แล้วเพราะมิฉะนั้นก็ถึงอายุไข และก็มอบนิมิตในความรุ่งโรจน์ต่างๆมา เราก็ได้ตัดสินใจรวบรวมซื้อพื้นที่มาได้นะครับก็8ไร่ได้นะ5ล้านแยกการบริหารเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งเป็นของศาลเจ้าแต่ส่วนหนึ่งนะครับเป็นของบริษัทลูกหลานคนจีน
พระแม่กวนอิมท่านเนี่ยค่ะจะไม่ทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะแต่เทพเจ้ากวนอูค่ะท่านนะคะไม่ทานเจนะคะคนเรา
ทำให้กวนอูเป็นเทพเจ้าที่ชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีนให้ความเคารพบูชาและศรัทธาเลื่อมใสเป็นอย่างมากกล่าวได้ว่ากวนอูเป็นเทพ
ของคนไทยทั้งประเทศ ทุกเชื้อชาติศาสนา และกำลังจะเป็น
คณะกรรมการศาลเจ้า ผู้แทนภาครัฐเอกชนและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมนายวงศิริพงษ์ชนะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในนามของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี และชาวอำเภอเกาะสมุยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อเป็นประธาน ในพิธีเบิกเนตรองค์เทพกวนอูเกาะสมุยศาลเจ้าหน้าค่ายหัวถนนในวันนี้
ทางคุณวิรัตเองเนี่ยมีศรัทธาอย่างมากนะครับแล้วก็ได้ร่วมกับ คณะกรรมการศาลเจ้าได้จัดทำขึ้น นอกจากคณะกรรมการซึ่งทำแล้วเนี่ย ยังมีประชาชน ท้องถิ่นทุกคนนะครับได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญที่จะสร้าง เทพเจ้าองค์นี้ขึ้นมา เจ้าแม่กวนอูที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ยนะครับ เขา ทางประวัติศาสตร์ก็บอกว่าเทพเจ้ากวนอูนี่คือเทพแห่งความซื่อสัตย์ นะครับ เพราะว่าเทพเจ้ากวนอูเองณขณะที่เป็นนักรบนะครับณตอนนั้นเนี่ย แสดงความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีนะครับต่อ พิธีการในวันนี้เนี่ยครับสำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่มานี้ได้รับบุญกลับไปนะครับเพราะทุกคนคงจะได้มีโอกาส ทอดผ้าป่านะครับทำบุญกับ ทางศาลเจ้าในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ทุกคน และพี่น้องประชาชนชาวนั้นกลุ่ม
ใจอยู่ที่องค์พระใจอยู่ที่ศาลแล้วตอนที่ซือหูท่านทำพิธีนะครับขอให้ทุกท่านช่วยส่งจิตส่งใจ เพราะฉะนั้นผมมีเรื่องอยากจะฝากบอกคนที่จับผ้าแพรทั้งหมดนะครับ
ครับ
การที่เราได้โอกาสจับผ้าแพรในการทำพิธีเบิกเนตรเนี่ยนะฮะเราอาจจะมองเป็นเรื่องปกติหรือเป็นเรื่องของพิธีกรรมหนึ่งที่เราอยากจะเข้ามาร่วมแต่คุณรู้ไหมว่าการจับผ้าแพรนั้นเนี่ยเราเป็นการส่งต่อนะครับเรื่องของความศรัทธาเนี่ย
ครับ ครับ
องค์พระจะศักดิ์สิทธิ์ได้ต้องเกิดจากความศรัทธาของคน องค์พระก็แค่สำริด
ครับ
องค์พระก็แค่ดินแต่ทำไมองค์พระเหล่านี้ถึงศักดิ์สิทธิ์ได้สิ่งเหล่านี้ต้องเกิดจากความศรัทธาของมนุษย์เพราะฉะนั้นการที่คุณได้จับผ้าแพรเนี่ยถ้าคุณจับแค่ต้องการมีส่วนร่วมหรือแค่ถ่ายรูป
ครับ ครับ กำลังจะพูดอยู่พอดี
คงไม่มีประโยชน์ นะครับแต่ถ้าเกิดคุณจับด้วยจิตที่ศรัทธาในระหว่างที่ยืนอยู่ตอนนี้อธิษฐานจิตนิ่งๆขอให้ครอบครัวเราเจริญรุ่งเรืองขอให้เกาะสมุยเนี่ยนะครับมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองผ่านพ้นภัยพิบัติต่างๆนะครับแล้วก็ขอให้พวกเราเนี่ยอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอันนี้สิครับจะทำให้ปาฏิหาริย์บังเกิดได้ด้วยใจคน
จริงๆครับ
เพราะฉะนั้นนะครับจิตศรัทธาของคนจึงเป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่ยืนแล้วก็คุยกันมา
อย่างตอนนี้นะ ที่เรียนโลดอย่างคุยที่เกียนหาวโอ้หาวาเตนาพกเตสียาตนนากับเตสียาฮี
สาธุ สาธุ สาธุ
回落点点，
นี้คือสิ่งที่
西罗明啊，
สำคัญมากหลังจากพิธี
空接罗转来呀，
ต่อไปนี้ก็จะเป็นพิธีตกแต่งอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พิธี
ครับ
เสร็จนะครับ จะมีประกาศในพิธี
ครับ
แล้ว
ครับ
ผู้ที่มีความเป็นความเชื่อ
ครับ
เป็นที่
ครับ
นะครับ
แล้วองค์ท่านกวนอูที่ตั้งอยู่ทางด้านข้างบันไดนะครับ เมื่อวานนี้นะครับคือก็ได้ทำเสี่ยงทายขออนุญาตในการเปิดเนตรนะครับ แล้วก็ ปรบมือดังๆเลยครับ
แผ่ลื่นไหล
จนสุดพระแพรเลยนะครับปรบมือยาวนานครับดังขึ้นครับดังขึ้นอีก เฮงเฮง รวยรวยรวยนะครับ
ให้เป็นสิริมงคลกับ
มังกรเสด็จไปที่ไหนความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดณที่นั่นนะครับผม นะตอนนี้ก็จะทำการสักการะบูชาแสดงความเคารพนะ คำนับครั้งที่สอง คำนับครั้งที่สามครับ แสดงความยินดีนะครับและร่วมในพิธีเบิกเนตรในครั้งนี้นั่นเองครับ
ขอเชิญชวนทุกท่านครับคนไทยเชื้อสายจีน นะครับแม้แต่คนไทย ที่เป็นเชื้อสายไทยก็เถอะครับ ถ้าท่านมีโอกาสมาสมุยมาแวะคารวะเติมความสุขสมบูรณ์ให้กับชีวิตท่านโดยเฉพาะในวันใกล้ตรุษจีนที่จะถึงนี้นะครับ มาคารวะมากราบไหว้ มารับ คุณธรรมของท่านกวนอู5ประการ เพื่อเป็นพรกับชีวิตท่านนะครับที่ศาลเจ้ากวนอูเกาะสมุยนะครับ ท่านจะพบกับความยิ่งใหญ่ เป็นกวนอูสำริดที่สูง 17.8 เมตรสูงและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยขณะนี้ถ้าจะกล่าวว่าทั้งเอเชียถ้าพูดเฉพาะสำริดนะครับก็ผมพูดได้เลยว่า อันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันนะครับก็เรียนเชิญเถอะครับมงคลชีวิตก็จะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอน
ในวันนี้แล้วนะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะบอกปากต่อปากค่ะหรือว่าโพสต์รูปลงในสื่อโซเชียล
เช็คอินค่ะเช็คอิน
เช็คอินด้วยนะคะโพสต์หรือว่า ค่ะพิธีกรเองนะคะก็ห่วงทรัพย์สินของตัวเองเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราจะสังเกตได้ว่า ร่างทรงนะคะที่ใส่ชุดสีขาวเนี่ยกำลัง
การ
เพื่อเป็นการแสดงอภินิหารนะคะขององค์พ่อได้เลยค่ะ
นะคะ เป็นสิ่งที่เรามองด้วยตาไม่เห็นนะคะ
ต้องใช้ใจใช่ค่ะต้องใช้ใจนะคะเอานะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้จดจำภาพ วันนี้ไว้นะคะซึ่งเขาเรียกได้ว่าเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์เลย
อย่างไรค่ะแล้วก็ อะไรนั่นเองค่ะ
กวนอู กวนอู สู้ศัตรูอธรรมวันต้องครั่นครามซื่อสัตย์สัตย์ซื่อระบือนามสง่างามน่าเกรงขามทุกคามไป กวนอู กวนอู ศัตรูรู้ต้องประวันและหวั่นไหว กล้าหาญชาญสมรตลอดใน ภักดีใจสัตย์ซื่อทุกเวลา กวนอูเทพเจ้าทรงคุณธรรม กวนอูผู้ยึดนำสัจจวาจา ซื่อสัตย์ทุ่มเทตลอดมา อยากจะหาใครเทียมเปี่ยมภักดี